ไม่ต้องกลัวนะว่าผมเนี่ยจะยุ่งกับโทรศัพท์ของใคร ผมไม่ยุ่งอะไรอยู่แล้ว
เอ่อ คือเมื่อกี้ฉันกลัวโทรศัพท์มือถือมันหล่นอะก็เลยทำแบบนั้น นี่ยังไม่หายโกรธกันอีกเหรอ อืม งั้นคืนนี้เปิ้ลนอนบ้านเติ้ลโอเคไหม
กลับไปนอนบ้านไป ไม่ต้องนอนหรอกที่เนี่ย
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะ
เราเลิกกันเถอะ
เติ้ล เฮียคะ เปิ้ลขอไปช้อปปิ้งรอที่ห้างได้ไหมคะ
ไหนเปิ้ลบอกว่าอยากช่วยเฮียทำงานไง แล้วอีกอย่าง ที่เฮียพาเปิ้ลมาทำงานด้วยวันเนี้ย ก็เพราะว่าเฮียอยากให้เปิ้ลเห็นว่าเฮียทำงานยังไง ต่อไปอ่ะ พอเราแต่งงานกันแล้วอ่ะ เปิ้ลก็จะได้มาช่วยเฮียดูแลกิจการไง
อืม ก็ได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีค่าเหนื่อยหน่อยใช่ไหมคะ
สำหรับเปิ้ลนะ เฮียทุ่มไม่อั้นเลยจ้ะ บัตรเนี่ย รูดได้ไม่จำกัดวงเงินนะจ๊ะ
เฮียน่ารักที่สุดเลยค่ะ
แต่ว่าเปิ้ลอย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเฮียนะ เป็นไงชอบไหม
ชอบมากเลยค่ะ
ไป เดี๋ยวเฮียพาไปดูในบ้านกัน
เฮียคะ ทำไมเฮียต้องซื้อบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ให้เปิ้ลด้วยล่ะคะ ที่จริง เปิ้ลอยู่คอนโดเปิ้ลก็อยู่ได้นะคะ
คอนโดเล็กๆแบบนั้นน่ะ เราจะไปอยู่กันได้ยังไงล่ะ
เมื่อกี้ เฮียว่าเรางั้นเหรอคะ
อืมใช่จ้ะ ก็เราสองคนไง เดี๋ยวอีกหน่อย เราแต่งงานกันไป เราก็ต้องมีลูก คอนโดเล็กๆแบบนั้นน่ะ มันไม่เหมาะกับคนที่มีครอบครัวหรอก
แต่งงานงั้นเหรอคะ
อืม ใช่จ้ะ เปิ้ลเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำไมต้องตกใจถึงขนาดนั้นด้วย
อืม เปล่าค่ะ เปิ้ลคิดว่า มันเร็วเกินไปอะค่ะสำหรับเรื่องแต่งงาน
เร็วไปอะไรกัน นี่เราคบกันมาตั้งปีหนึ่งแล้วนะ อีกอย่าง เฮียก็แก่ขึ้นทุกวัน เฮียก็แค่อยากจะมีเมียแล้วก็ลูกสักคน จะได้มีใครมาช่วยเฮียดูแลกิจการไง เปิ้ลว่าดีไหม
ถ้าเราปฏิเสธมันตอนนี้ เราก็ไม่ได้อะไรสักอย่างอะสิ เฮ้ย เอาวะ รอให้ได้ทุกอย่างก่อนแล้วกัน แล้วค่อยหาทางชิ่งก็ได้
เปิ้ล
ค่ะเฮีย
ทำไมเปิ้ลคิดนานจัง
เปิ้ลก็ว่าดีค่ะ
อืม
กัญญา
เอ้าเปิ้ล
นี่แกทำงานอยู่บริษัทนี้เหรอ
อืม ฉันเพิ่งจะมาทำวันนี้เป็นวันแรกน่ะ
นี่แกเพิ่งมีงานทำเหรอ แล้วแกมาทำงานตำแหน่งอะไรล่ะผู้จัดการใช่ไหม
เปล่า ฉันดูแลลูกค้าน่ะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเซลล์นี่เอง
นี่ ถ้าแกไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ไหนๆแกก็เป็นเพื่อนฉัน เดี๋ยวฉันช่วยคุยกับเจ้าของบริษัทให้เอาไหมว่าให้แกมาดูแลฉันกับแฟนของฉัน แต่มีข้อแม้นะ แกต้องดูแลฉันกับแฟนของฉันเป็นอย่างดี ฉันอยากได้อะไร แกต้องทำ ตกลงไหม อืม ไม่ต้องทำหน้างงหรอก แกคงยังไม่รู้จัก เฮียยุง แฟนของฉันละสิ แฟนของฉันอะเขาเป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของที่นี่ แกอะเป็นเซลล์ใหม่ โชคดีมากเลยนะ ที่ได้มีโอกาสรู้จักเฮียยุงเขาอะ แล้ววันนี้แฟนของฉันเขาก็มีนัดคุยโปรเจกต์ใหญ่กับเจ้าของบริษัทแกด้วย คราวนี้ แกคงเข้าใจแล้วเนาะ ว่าต้องดูแลฉันกับแฟนฉันเป็นอย่างดี
ฉันเข้าใจละ งั้นตามฉันมาเลยนะคะ
นี่ แกไม่คิดจะเอาน้ำให้ลูกค้าดื่มบ้างหรอ
เดี๋ยวฉันจัดการให้นะ ขอน้ำดื่มสองที่ที่ห้องรับรองหน่อยจ้ะ นี่ค่ะ ส่วนนี้กาแฟของคุณกัญญานะคะ ขอบใจจ้ะ เรามาเริ่มคุยโปรเจกต์งานกันต่อเลยดีไหมคะ
เฮียคะ
ว่าไงจ้าน้องเปิ้ล
ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
อืมจ้ะ
ตั้น นี่คุณทำงานอยู่ที่นี่เหรอ อืม ดูดีขึ้นเยอะเลย คุณรู้ไหม ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ฉันคิดถึงคุณมากเลยนะ เฮ้ย นี่คุณยังไม่หายโกรธฉันอีกเหรอ
ทำไมผมต้องโกรธคุณด้วย เรารู้จักกันด้วยเหรอ
ฮะ
อะไรอ่ะ ขอทางหน่อย ผมจะเข้าห้องน้ำ วะ สวัสดีครับเฮีย ขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ส่งคุณมาต้อนรับด้วยตัวผมเอง
ไม่เป็นไรครับคุณเติ้ล แค่นี้ผมก็ดีใจมากแล้วที่ได้ร่วมงานกับบริษัทของคุณเติ้ลนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เดี๋ยวโปรเจกต์นี้ผมจะให้ภรรยาของผมเป็นคนดูแลและจัดการให้เอง รับรองไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนครับ
ที่แท้คุณกัญญาก็เป็นภรรยาของคุณเติ้ลเอง ขอโทษที่ผมกับเปิ้ล เสียมารยาทคุณกัญญาด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
กัญญา ไหนแกเคยบอกว่า แกไม่ชอบผู้ชายที่ไม่เอาไหนแบบเติ้ลไม่ใช่หรอ อ๋อ ฉันรู้ละ ที่แท้ที่คุณบอกเลิกฉันอะ ก็เพราะจะมาคบกับอีกัญญานี่ใช่ไหม
ยังไงวันนี้ผมกับภรรยาต้องขอตัวก่อนนะครับเฮีย เพราะเดี๋ยวเรามีคุยงานกันอีกงานหนึ่ง แต่ยังไงก็ขอบคุณเฮียนะครับ ที่เลือกผมให้มาดูแลโครงการของเฮีย
ยินดีครับคุณเติ้ล เปิ้ล เรามีเรื่องต้องคุยกันไปกลับบ้าน
ขอบคุณมากนะครับ ที่ทำให้ผมมีวันนี้ได้